สวัสดีครับ ผมโกวัฒน์แขนเดียวก็อร่อยนะครับ วันนี้ก่อนจะดูเมนูอะไร กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กด ติดตามด้วยนะครับ วันนี้เรามีกุ้งนะครับ เป็นกุ้งที่เหลือ เหลือเป็นกุ้งที่เหลือ ที่เหลือใช้นะครับ มา ไม่รู้จะทำอะไร วันนี้ก็เลยจะ เอามา พริกนี่ก็พริกที่เหลือนะครับ ผักใบโหระพาก็ใบที่เหลือนะครับ ผักชีผักต้นหอมนี่ก็เหลือนะครับ เอาของเหลือมาทำอะไรดี เอาเป็นว่า เราจะทำ ผัด ผัด น้ำพริกเผาก็แล้วกันนะครับ กุ้งผัดน้ำพริกเผา แล้ว นะครับ กุ้งผัดน้ำพริกเผานะครับ พอดีวันนี้ เราจะทำกุ้งผัดน้ำพริกเผา ก่อนอื่นก็เอา แล้วทำไมไม่ ก็เอา ก่อนอื่นนะครับ กระเทียม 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 กระเทียมนะครับ หอม คลุ้งไปทั่วห้องครัวเลยนะครับ กระเทียมเสร็จก็ เป็น น้ำพริกเผานะครับ มานะครับ เดี๋ยวเป็นน้ำพริกเผาแล้วก็เอามา หอมไหมครับ ถ้าหอมก็ กดไลค์ กด ซับสไครบ์หน่อยนะครับ ต้อง หอม อย่างนี้นะจ๊ะ ใส่พริกลงไป ใส่ใบ ใส่ ไม่ยังไม่ใส่นะครับใส่แต่พริก แล้วก็ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ นะครับ ใส่น้ำตาล นะครับ พอ นะครับ ครับ อร่อย นี่ครับ อืม ครับ ใส่ ผักใบโหระพานะครับ อืม ใบโหระพาก็ เหลือนะครับ วันนี้เราเอาของเหลือทั้งหมดมา ต้นหอมผักชี ลงไป แฟบ วันนี้ เราทำ กับข้าว จากของเหลือนะครับ โอเค ปิดไฟ เอา นะครับเราก็เอา มาวางตรงนี้ นะครับ เอาผักไปรองพื้นก่อน นะครับ แล้วก็เอากุ้ง ว้าวหอมมากเลยนะครับ หอมมากเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องเอาผ้ามาเช็ดก่อนนะครับ เอาผ้าเช็ดขอบจานนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิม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  เราลองมาชิมกันดูนะครับ ชิมน้ำก่อน อืม หอมหวานอร่อยนะครับ ชิมกุ้งหน่อย มาใกล้ๆปากหน่อย อ๋อ อร่อยมากครับ ไม่น่าเชื่อ นะครับ แล้วแต่ อย่าลืมกด เชียร์ด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้โกวัฒน์แขนเดียว ขอลาไปก่อน